สวัสดีครับ รายการตีสิบเดย์ครับ แขกรับเชิญของเราในวันนี้เธอคือสองสาวที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน มีความสาว มีความสวย มีความสามารถรอบด้าน ความสวยนั้นไม่เป็นรองกันด้วยทั้งสองคนนะฮะ แม้ว่าอายุจะหลักสี่กันแล้วนะฮะ แต่ก็เป็น 40 ยังแจ๋ว จนสาวๆหลายคนยกให้เธอเป็นไอดอลทั้งคู่
ใช่ค่ะ คนหนึ่งนะคะคุณอาขาเป็นไอดอลของสาวโสดที่สวย strong และหุ่นเป๊ะมากเพราะ LS ตลอดกาลค่ะ ส่วนอีกหนึ่งท่านก็เป็นไอดอลนะคะของการเป็นคุณแม่ที่มีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูก3คนที่สำคัญคือโอ้ยทำยังไงให้สามีรักสามีหลงแบบนี้
เออ
หลายๆคนอิจฉาเลยนะคะ และตอนนี้เนี่ยพวกเธอทั้งสองคนกำลังมีผลงานร่วมกันอยู่ด้วยค่ะ
พวกเธอจะทำอะไรร่วมกันพิเศษยังไง และชีวิตในเรื่องราวในชีวิตของเธอนั้นจะเป็นอย่างไร ไปคุยกับพวกเธอทั้งคู่ครับแคทรียา อิงลิชและฮาน่าทัศนาวลัย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับแคท
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห เอวเอสจริงๆเลย
นี่ ALS จริงๆ
อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนะแคท
ค่ะ
ไส้กระเพาะยังอยู่ครบนะฮะ
อยู่ค่ะโอ้ยตัวเล็กมาก
ยังอยู่ครบนะ เพราะเดี๋ยวนั่งลงไปเนี่ยเราจะไม่เห็นแล้ว
ใช
นะฮะจับภาพให้เห็นชัดๆ
่
โอ้โหเนี่ยอย่างที่แพทบอกเลย เชิญนั่งครับ
เชิญนั่งเลยค่ะ
โอ้โหเริ่มต้นที่ฮาน่าก่อนนะฮะฮาน่านี่ก็พวกเราก็ทราบกันเป็นอย่างดีนะฮะ
ค่ะ
สามีก็คือคุณฮิวโก้ไอดอลของหลายๆคนนะครับ ในเรื่องของดนตรี ซึ่งจะเป็นบลูส์จะเป็นฟังก์จะเป็นคันทรีอะไรก็แยกกันไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่ แต่แน่ๆ ก็คือสามีรักสามีหลงอย่างที่แพทบอก
หลายๆคนอิจฉาคำพูดเด็ดที่ทุกคนแบบตาตรึงเลยคือการเป็นสามีที่ดีไม่ใช่สิ่งที่เป็นสิ่งที่ต้องแบบพยายามทำแต่เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะทำและไม่ต้องยกย่องเพราะทุกคนควรจะทำกันอยู่แล้วนี่ดูสิคะ
ค่ะ
นี่ทุกวันนี้ยังหาไม่เจอเลยค่ะ
เหมือนกันค่ะ
เอาแล้ว เอาแล้ว เดี๋ยวไปคุยกันหลังไมค์ แต่แน่ๆก็คือว่าฮาน่าเป็นสะใภ้เจ้า
ค่ะ อืม
ขออนุญาตพูดคำนี้เลย
ค่ะหลายคนบอกว่าสะใภ้เจ้าแต่ชีวิตจริงเป็นนางสนมนะคะและนางสนองพระโอษฐ์ค่ะ
อ๋อโอเค
คือต้องเช็ดกระไดชัยรูท่อทำทุกอย่างให้สามีหมดเลยค่ะแล้วก็ต้องอยู่เป็นสามีถึงรักถึงหลงนะคะ
หวานกันขนาดนี้พระถามจริงๆเคยทะเลาะกันหนักๆไหมคะ
จ้า ใช่ เคยค่ะ น้องแพท
เอาละ
คืออ่ะเรื่องนะเคยทะเลาะกันหนักๆเนี่ยมีแค่ไม่กี่เรื่อง จะมีเรื่องแบบว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราคิดว่าเขาเป็น artist เป็นศิลปินนะต้องเชิญจากดาวอังคารสู่ดาวโลกแปลภาษามือ
กลับมา
แล้วก็มาคุยเป็นภาษาคนก่อนแล้วถึงจะอะไรได้อะไรเงี้ยนึกออกปะคะอา
โอ้ โห
เพราะเขาเป็นศิลปินมากแต่เขาเคยพูดมาคำหนึ่งว่าเขาอะมีอารมณ์ศิลปินกับทุกเรื่องยกเว้นความรัก
เอาเหรอ
จะตรงไปตรงมาจะพูดกับเราชัดเจนเราก็โอเคงั้นคุยกันรู้เรื่องแล้ว แต่เรื่องที่ทะเลาะกันเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่แบบอ่ะงานทำไมไม่รับ สมมุติว่าฮาน่าช่วงแรกๆเนี่ยที่เราแต่งงานกันฮาน่าเป็นคนรับงานเนาะ ฮาน่าก็เรียกค่าตัวไป5-6 ล้านไม่ทำ อ่ะตัวที่4ที่5ไม่ทำฮาน่าบอกเธอเรียกฉันไป 50,000 ฉันก็ทำแล้วนะ
เออ
นี่เดิน5-6 ล้านหนูก็คำนวณมันไป20 ล้านไปละ40 ล้านไปแล้วทำไมไม่ทำเงินน่ะอยากได้เงิน เราก็หน้าเงินใช่ไหมอาเรามีลูกเราก็ต้องจ่ายค่าเทอมค่าอะไรทุกอย่าง
เอา ว่ะ เออ
แต่ว่าไม่รับเขาก็บอกว่าที่รัก ภาพพจน์เนี่ย ติดตัวไปจนตายเงินได้มาเดี๋ยวก็หมด
อื ม
อืม
เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ทำอะไรที่หลอกลวงผู้บริโภคเราไม่ได้ใช้สิ่งนั้น แล้วทำแล้วมันจะมีผลกระทบตามมาหรือทำแล้วมันไม่ได้เป็นบวกกับผู้บริโภคเขาไม่ทำ
อ๋อ
อืม
โอ้โห
แล้วที่สำคัญเขาไม่ใช้เงินค่ะอาค่ะ
ไม่ใช่เงิน
แพทค่ะไม่ใช้เงินรองเท้าเนี่ย ใส่ไปจนขาดเธอซ่อมให้หน่อยสิซ่อมครั้งแรกรอดไปผ่านไปอีกปีนึงขาดอีกแล้วจนเธอมันซ่อมไม่ไหวแล้วพอเธอซื้อใหม่ไหมเขาบอกว่ามันยังทำหน้าที่ของมันได้อยู่ค่ะ เราก็โอเคทำหน้าที่ได้ก็ใส่ไปขาดขาดละกันอะพอมาอีกเรื่องหนึ่งเธอเนี่ยฉันอยากจะไปซื้อกีตาร์มากเลยเธอบอกไม่เป็นไรเลยมันเป็นเครื่องมือทำมาหากิน
อืม
อืม
แต่มันแพงนะเราก็โอเค
โอ้โห
ไม่เป็นไรแล้วสักพักก็โทรมาซื้อแล้วเธอแล้วก็อยากรู้ว่าความแพงอะเนอะ
อืม
เท่าไหร่อะสามีเท่าไหร่ที่รัก 30,000
อืม
เราหันมามองกระเป๋าใบแสนที่เราถืออยู่เลยค่ะว่าแบบ
ก็ถือว่าน้อยนะ
<laughs> เออ
ฮะ
เนี่ย
นี่คือแพงแล้วเหรอ
เออเครื่องมือทำมาหากินใช่
เลยแบบ ใช่คือเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่ต้องมีเงินอะไรไปเยอะแยะในสิ่งที่เขาไม่อยากทำเขาใช้เท่าที่พอได้โทรศัพท์นะคะ ยี่ห้อหนึ่งรุ่น5ใช้จนเขารุ่น13แล้วอะ
อืม
จนฮาน่าต้องบอกว่าอะไรรู้ป่ะเธอพอดีไปงานให้ฟรีมาเอาอันใหม่เถอะเพิ่งได้เปลี่ยนเนี่ยค่ะปีที่แล้ว
อืม
มันยังทำหน้าที่ของมันได้อยู่ค่ะเธอ
เราไปถอยมา 35,000
โอ้โหเราต้องไปถอยมาเองแล้วบอกว่าเราได้ฟรีเขาถึงจะเอาอะ
เออ
อันนี้ดีนะแล้วอย่างนี้
ค่ะ ดี
คือเขาเป็นคนไม่ใช้เงินแล้วเวลาถึงเวลาที่เราใช้อ่ะ
ใช่
อืม
เขามีบ่นมีอะไรไหม
บ่นไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าหาเงินเก่งกว่าเขา
จริงอ่ะฮาน่าหาเงินได้มากกว่าฮิวโก้เหรอครับ
อาค่ะวันๆอยู่แต่บ้านนะคะ
อ๋อ
ร้องเพลงก็ไม่มีงานมาแล้ว2
อืม
ปีเงี้ย
อ๋ออ๋อโควิดอ่ะโควิดอ่ะ
ใช่ฮันน่าก็ยังต้องขายของเป็นแม่ค้าเปลี่ยนอาชีพแล้วตอนเราถ่ายละครไม่ได้ถ่ายรายการไม่ได้ก็เป็นแม่ค้าขายของไปอย่างเงี้ยค่ะ
ออนไลน์ไป
อืม
เราเป็นคนหาเงินจนสามีถามว่าเธอติดหนี้ใครหรอ
<laughs> เอาดิ
แล้ว
อืม
อะไรที่เธออยากได้แล้วเขาไม่ให้หรือไงทำไมต้องทำขนาดนี้
เออเออเออ
ต้องขนาดนี้เลยเชียว
อะไรเงี้ย เขาก็เลยอยากเห็นหน้าเราเยอะๆไงคะอา
นี่เลยคิดถึง
เราก็หาเรื่องออกจากบ้านนะคะอาว่าทำงานหาเงินนะคะอา
เช่นมาที่นี่วันนี้แคทแบบนี้เรียกว่าเป็นสามี
ค่ะ
ที่ฟ้าส่งลงมาหรือเปล่า
สุดยอดอะแบบเป็นคนที่โชคดีมากๆแต่ก็อีกฮิวโก้ก็โชคดีที่มีภรรยาแบบนี้ด้วย
ใช่
เออแคทล่ะอะไรกันป่านนี้แล้วยังตอนนี้
ค่ะ โอ้ยอยู่อย่างเงี้ยดีแล้วค่ะ <laughs> อยู่อย่างเงี้ยดีแล้วค่ะสบายใจสุด
อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่างนี้ยังตอนนี้โสดสนิทไหมยังเลือกอยู่
มีคุยไม่ได้เลือกนะไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าลูกมันมีคุยแต่ก็คือพอมันยังไม่ใช่มันก็ยังไม่ใช่อ่ะ
อ่ะมีคุย อืม
มันอาจจะ ผิดหวังเรื่องความรักมาพอสมควรแล้วแบบพอเราอายุมากขึ้นมันไม่ได้เป็นการที่แบบว่าเฮ้ยฉันจะต้องเจอแบบนี้ฉันจะต้องมีแฟนแบบนี้หรือสามีแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครที่ perfect หรอกแต่เราก็พยายามทุก relationship ที่เรามีเราก็พยายามที่จะแบบอ่ะเขาก็มีข้อดีข้อเสียเหมือนกับเราเราก็มีข้อดีข้อเสียคือแคทอะเสียนิสัยตรงที่ว่า
มันไม่
แคทเป็นคนที่ยอมจนเขาไม่ปรับตัว
อืม
เออ
แล้วพอกลายเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆมันกลายเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เริ่มออกมา
เราก็มี limit ของเรา
แล้วพอมาถึง limit ของตัวเองจริงๆว่าฉันไม่ทนละ แคทก็เดินออกเลย
ถามได้ไหมว่า ผ่านความรักมาแล้วก็แบบที่ ผิดหวังหรือปฏิเสธไปแล้วกี่ครั้ง
อือฮึ
โอ้โหเยอะขนาดนั้น
ไม่ใช่กำลังนึกอยู่ว่าถึง 10หรือเปล่ายังไม่รู้เลย
<laughs> อ๋อเหรอ
น้อยมากเพราะว่า อย่างที่บอกว่าแคทเป็นคนที่ทนมากๆแล้วทนเนี่ยคืออยู่กันไม่ต่ำกว่า3ปี
อืม
ไม่เคยมีใครที่คบต่ำกว่า3ปีส่วนใหญ่5ปีอัพหมดไง
อืม เคยดูหมอไหมว่าดวง ชีวิตรักของแคทจะเป็นยังไง หมอดูบอกว่ายังไงไหม
มันก็หลากหลายเคยดูเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบมันเจอก็เจอไม่เจอก็คือเราก็อยู่ของเราได้
อื
เคยคิดว่า
ม
ไม่เกิน25ฉันจะต้องแต่งงานละ
อืม
อืม
ฉันจะต้องมีครอบครัวละ
เป็นไปได้อืม ตอนนั้น
แต่นี่45แล้วไง
นั่นน่ะสิ
อืม
มันเลยมา20ปีแล้ว
<laughs> โอ้
<laughs> ก็เลยแบบไม่ได้ตั้งความหวังว่าฉันจะต้องยังไงหรืออะไรหรือจะต้องแต่งงานเมื่อไหร่คืออายุเท่าไหร่ก็แต่งได้
สเปคของเราจริงๆเป็นยังไงคะพี่แคท
จริงๆเราเป็นคนที่ สบายๆ เราไม่ได้เป็นคนที่ หึงหวง ถ้าไม่มีเหตุที่จะต้องทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ คุณถามฉันได้ทุกเรื่องคุณสงสัยหรือคุณไม่สบายใจเรื่องอะไรพูดฉันตอบ ยังไม่เคลียร์ได้ฉันจะพูดจนกว่าคุณเคลียร์ เราต้องการสิ่งนั้นเหมือนกัน
อืม
ถ้าเราไม่สบายใจเราก็มีสิทธิ์ที่จะถามไม่ได้ถามเพราะว่าเราแบบ
จับผิด
จับผิดไม่ใช่คุณก็เคลียร์สิแต่ถ้าคุณเริ่มร้อนตัวอ่ะฉันก็ต้องคิดแล้ว
อืม
คือเป็นคนที่ต้องการคนที่เราคุยได้ทุกเรื่องปรึกษาได้ทุกเรื่องเป็นคนที่เราไว้ใจได้ สิ่งที่แค่เกลียดที่สุดคือเรื่องโกหก
อืม
โกหกไม่เอา
เนี่ยฮะหนุ่มๆทั้งหลายนะฮะที่จะอยากจะนะครับทะลวงกำแพง
no
ที่มองไม่เห็นของ Cat English
สบายสบายเราเป็นคนสบายสบาย
ก็สบายสบาย ไม่โกหกนะฮะ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ